มาเลตัวย่วนหมอกนะคอหนนะครับมาเหลตัวสภาวะตาหางดีนะคอหนะคำว่าขาทีเข่ามือดังในปุ่นนะคหนอมือในหัมาเลจอมเจ้าพ้นนะคอเนออย่าลืมพ้นไรก็แช่ปันปันนำขะนอก่อนหนาเหลด้วยจำมันะหอขาด้วยจำขาอ๋นานี่ขะเนะหางหรือหางงามห่ะขะหนะทํในหัวขาทีเข่ามือดังในเนื้ะเนะ นะครับเพราะเขามายล่าเขาขาก้อมือบัว่ามีรถนะครับรถมือมือขึอ้นไปทังายโบนนะครับนาองข้ามไเข่าขาบัวขึ้นรถมาเขึ้นไปลงมาขึ้นเข่าขานายนะครับเนาะนะครับนี่ก็ได้เป็นตีถ่ายแค่พานะครับเนาะงตีไ่ายแค่หางหางหรอหางน้ำนะครับนะครับไม่โดนหมอกโดนหมักนะครับเนาะโดนหมอกหมักนะครับนะครับตีถ่ายแค่พรางนี่นะครับเนาะนี่ก็ได้มีตีเมสซ้ายในนะครับเนาะนะครับนะ น่าจอดรถจอดรถจอดก้าวไว้ดังไรบ่นนะครับเนาะเนี่ยครับดังไรก็จะเป็นเส้นด่างลงนะครับเนาะนะครับม ouais ีเนี่ยครับเนาะนี่มีเมล์สายค่ะมีเมล์สายค่ะเนะครับเขาเมือนั่งไรเนะครับที่แถวันก็ห่างดีแทงเงาค่ะบ้านมาแต่แคบห่างนะแดมก้าวแคบเดียวนะครับเนาะนะครับโดนหมอกห่างดีๆก็มีนะครับเนาะเนี่ยที่นั่งเลนก็มีค่ะเนะครับเราเราแคบหนักแคบหนักครับ ตีนางเด่นก็มีเนครัเขามาต้งไหนให้ไนี่นะเนาะเขามาต้งไหนค่ะนะคย่ฮัลโหลเนี่สวยมากเลยสวยมากสวยมากสวยมากมากนี่ค่บเขามาตรงไนะเนาะตีมีดีแถแค่พังแทนเนี่ยคือนองปูนนี่ยนะเนาะนี่ค่ะคือหน้้องไะคค่ะ เปนนังเนื้อปุนนะครับถ้าแคบแค่ไปก่นันนี่ๆๆๆๆางปุ๋นมอยี่ทีนางเดินทางนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับอ่าโลโลโห้างดีทนยาวผ่าีน้องหอบอนเนื่อเนาะเนื้อเอ๊ห้างเดินะน้ห้างเลินะ้ครับนะครับนะครับเดินนองเรียงวันนี้่ะบอกเขาว่า้องได้ทางเราเดินนีสียงกันเนาะ คำวขาดงได้มาตัดตรวแทกันเนาะคำใเขาขาดเขามาตั้งในย่เนะคยับเนาะมาขอถึงตั้งใน่ค่ะเนะครับที่ี้เกาเที่ยวไถยในมือไกลนั่นนะครับเนาะำวาขาพ้นสือป่าแทงตั้งนาแทงนะครับด้วยต้มกันยาวๆนะครับเนาะด้หันนำนำค่ะเนี่ยค่ะอารมณ์น้หือน้ว่าไปวมีตั้งเสื้อหนาเย็นเดอเย็นจ้ะนะคะรัเเขเขากวาแทงต้นมันกันแทงเนาะ เรจะมันเย,ายา้าๆครับออกคากำเนาคะขวานต้องใน้ขนอนนะครับจอมเจนก็ได้เป็นหมอกมนขานอนนะคขวาก็จอมันต้องใน้ขานอนเขามาจอมันคาพวกขวาก็ได้ดีเนี่ก็กะย็นเจรินะขานอนะครได้เป็นตนไม้นะขานอนกัลยนดีนะคะนะครสเาวะขนอสเาวะขานนะคเห่างหอกหางไปกันนะครับ อะไรคะล้วาเีาขาพี่น้องอะไรมาเีมาเรีเลยครับอันนี้ก็ได้เป็นได้เป็นน้องได้เป็นน้ำนะมาท่งไหนคท่องในคาเขามาเขามาทีศอโลเค่หนาเขาไม่น้เนี่ยันครับโบเขาเขาฝายเาก็ันน้องเรียนตัวน้ำนี่นนาะ ขอม้างนานะขอมาต้องนายยอดหน่อยกอนเดี๋มีน้ำนหนึ่งนะครับนำหางดีหองดีเทีาบหอดีเทียบนะคัจะไดกยดเดียมีาหารนิ้เดียน้ำอน้ํแค่มแๆๆมแ่เนาน้ำน อันนั้ก็เดน้ย่ครับ่เด็นทางหอกบดอ่อเนะอันนั้นก็เนครับที่เข้ามาเหมือนกันอ่าเาอันนั้นก็ไปในมุ้งค้านะคะนบน้องไปในมุ้งคา <c oughs> ทีนี้ก็ได้เป็นานเเป็ดนะครับนอะครับเป็ดเป็ดเป็ดใ้นาหลัวนะนงน้องเลี้ยงนะครับย่หางเดียหางงามค่ะนะครับโดประมาณนี้นค่ะนะครังเล่านะครับเอาเียมเหี้นะ ก็มาด,ดีกนังหน้าเนานะเนาะนครับเป็นหมอกจ้ำตานี่ยเป็นหมอกเนาะไปเอยนะครัไปกัะนแะล้วไ่กันเนาะตาเด็มยมไล่ลงมาออกามาสำสับนำนะไปเเป็นมาหันนำมาหันนำพ่งๆเ่ยคันเนาะนะนคร <c oughs> ไปให้พ่อได้ความกนเนาะ,ะไปให้พ่อได้ความเยนะครกว่าเฮดี้ครับเนาะนะครับเนาะ ยทวนี้ห้อง,งน้ำค่ะโดยจะบนขานอนีค่ะ,ะ,นะคะหมอก,กห้องนี้นะอโลููน้ห้องนี้หมอก,ก่ห้องนี้นะคะ่ะนะคะนนค่ะไม่น้ำก็เนหอกขนออาลูแลเตเตยยาวค่ะอถึงแล้วนะจังกะพักถึงแล้วจังกะพักไม่สาย ไม่ทำไมตุ่มอันนี้พ่อค้าด้วยสายย่อมืนีือนะฮะสันกลาปักอดตาเงาเงาเยเนาะนอนนอนนิ่งำเปินบอกเดินน้องน้องปลาเข้าบ้านได้เลยเดินนองยังนั่งหัวเนาะนะำอน้ำพง คำว่าปิดนะไฟหลนนนะอดต้องมั่นนะครับไฟหลอดไรครับไฟหลอดต้องมันน่นมันม้วนเลยนะครับปัดตัวมันนะครับขาะัดต้มมันนะครับโดยตัวมันยาถยึางครับเนาะทำนะครับมานนางเลนนะครับมานนางลือครับออลลูม่านลือนะครับนะครับม่านาลือครับใครม่นมานเหลือครับม่านเหลืออะไครับเนาะจันทร์กับพักเลสายครับนะครับจะมีส่วนบอกาทางดีๆ,ๆนะครับเป็นส่วนบอกที่ลือเฮอลือดดีเตอานะครับเนาะ นี่ครับน่เป็นนำเพราะการท้อได้บุมาดิเป็นส่วนบอกนแะล้นะส่วนบอกแค่ั้น่นบอกแค่ต้นพราเขามาด้เป็นบอกขมเขานะอันนี้ก็จะเป็นบางค้ารางข้ามือเ่นั้นนะมาดิเลยค่านะครับเดี๋ยวจะมามือนกันเรืองะมาั้นกันเนาะเขามือแทงดังในเนี่ครนบเนา้บอกความหมายเด็ก,าากเด็กกระสุดดีเลยนี่ยะขนานาะ กาดิ๊ดิคะกาดิดค่ะกาดิดิดดออค่ะนายไปกะดังไเนค่ะเนาะเนะี่ยค่ไปกะจมดงนนะะังนรเนี่ยค่ะเขาก็นะค่ะที่เปิมาถ่าเพี่ยนกลัานี่ยค่ะวันี้บุกเลยวาขาด้วยนังเสีงานนะนี่ไงอําเภนมาถ่าเพียเ่นย,าาออยนกลมอันออบีนัเกนเสียงอ่อนนั่นค่นัทางดีนาคัานนี่ก็ได้ไดนะ,ะ่คะ ต้องเนืเ่มาเปนตีแ่บ้านวเกคานั้นนะอาจะเติมผวาน้องนด้แลามาถึงปีนี้ครับพัดกาแัแม่เนี่ยน้ำหนักขพวกมานด้แล้วนะนี่ครับเอาดีนะคณข่าวนขดตอนไนขาดนไหนขานไหนาอนไหนนะฮะน่าจะจะมาไเนาะฮัลทำยงงามค่เา น้าครันะน้าดี๋เดีเส้นด้างเขวาต้องได้วุ่นไปขาไปขาไปขาแล้ยวขกาขาเทงนี่ได้นะครับนะฮะโดยเจะามันย่งยาจะเดีานำหนาขนาดหนะเดียมาเมืองไทยนับเป็นขนาดกามงกเดียขาดทางน้งหนาขนาดเนาะโดยเจ้ามันแดงขนาดเนาะอนะ่ยครับดังนั้นก็ดัางอันเท่าไปมาไทยนี่มึงก็นนังขนเนาะนะครเป็นเมืองหนังไหนขนเนาะนครับแค่หนาค่ะ อากาศเย็นน right. mm ี hmm. mm ้เนาะกัดซจุญญะนะครับนะครับเออนะครับนะครับสุนบอกส่วนบอกมีสุนบอกอะไรเนาะทางดีเนาะนั่นทุลน่ะทางดีนั่นนะโอ้ไทยามนีเพียงได้แคบหนาขนาดเนาะเอ่อันดีเพียงแค่บหนาเนี่ยเนาะ อบอุน่นจันกระพักนึอบอุน่นก็อบอุนอบอ่นเลยเหมาะนี้นะแต่แค่สีางก้ามนันมันได้ตีน้องเลี้ยงล้วแล้วๆแคมแล้วนะน้องเลี เดนคลิปวิดีโอโก็ได้เอาสุดเสีงกัทีไีนก่อน,นะคะมนะะาหกกว่ามีตัด่างมาใหม่แทนรับาว่ามีตัวด่างแทนนอง,งยียากกันแทน,ะค,ะนะคะสรับมีวิดีโอใหม่สมหัใครด้วยวิดีโอใหม่ๆนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดพลดไว้บันนะคณะจะไดกันคิปวิดีโอใหม่ๆแทงตั้งนำนะคะเนะครับหรือก็นั่งเดินอยู่เน่นนะถ่ายแค่ฟังย,ย่ๆก็อดถ่ายน่เดินจอดเลยครั ยยกกันไปกันแล้นะครับ,รบยยกกันไปทางกันเนาะยุคผมไมมึงน้่งนะครัะนะครับต้องน้องได้เป็นเป็นหมออะไรนะกันเลยซื้อยยกกันไปทางบ๊ายบาย,บาย